ฟังเสียงโฮเซล
ตอนนี้บนห้างอะขายอยู่สี่พันห้า
กินได้แล้ว
ไอโซ
ตะนาวเหลือสองอันสุดท้าย
สามสิบ สามสิบสี่สิบห้า
แต่จะทนเราก็ไม่ต้องทนก็ เออมันก็พอพอ
นั่นกับนี่เคยซื้ออะไรได้มั่งไว้สองคนผัวเมีย ไอ้จับโบ๊ทแหม่กี้นี่ ไอ้จับโบ๊ทกี้โอ้โห ไม่ถามกูละถามกูบอกสี่พันเลย
ทิ้งไป เอาวะถ่ายเร็ว
เอามาอีก ตอนไปไปคนเดียวพอกลับมาสอง เรียกผมไปเสียตังค์เอาละ
The baddest of them all. Yes, gotta be the Apple, I'm the Mac. Daddy,
แจ็ค บัสเซล
ยิงกันจะเปิดเปิดแตกแล้ว
ดูก่อนได้ครับสี่สิบสาม
สี่สิบบาทเหรอ
ก็พูดมาสิจะกินข้าวอะไร ไม่ก็เราเวลาใส่โทรศัพท์
รองเท้าจากโรงงาน ห้าสิบเก้าบาททุกคู่ รองเท้าดี รองเท้าทนรองเท้าไม่กลัวน้ำลองสวมลองใส่กันได้นะครับ รองเท้าจากโรงงาน ห้าสิบเก้าบาททุกคู่ รองเท้าดี รองเท้าทนรองเท้าไม่กลัวน้ำลองสวมลองใส่กันได้นะครับ รองเท้าจากโรงงาน ห้าสิบเก้าบาททุกคู่ รองเท้าดี รองเท้าทนรองเท้าไม่กลัวน้ำลองสวมลองใส่กันได้นะครับ รองเท้าจากโรงงาน ห้าสิบเก้าบาททุกคู่ รองเท้าดี รองเท้าทนรองเท้าไม่กลัวน้ำลองสวมลองใส่กันได้นะครับ รองเท้าจากโรงงาน ห้าสิบเก้าบาททุกคู่ รองเท้าดี รองเท้าทนรองเท้าไม่กลัวน้ำลองสวมลองใส่กันได้เลยครับ รองเท้าจากโรงงาน ห้าสิบเก้าบาททุกคู่ รองเท้าดี รองเท้าทนรองเท้าไม่กลัวน้ำลองสวมลองใส่กันได้นะครับ
จะไปหาไม่บ่อยทั้งนั้นอ่ะ
รองเท้า
ก็เจอตั้งร้อยรอบแล้วจะไปหาทุกอาทิตย์เลยกันอ่ะ
ห้าร้อยนะ
แต่มันก็จะ มันก็จะเร็วเร็ว แต่ถ้าเกิดไม่ซีเรียสใช้ได้ไม่ระเบิด ว่า
เอาอะไรหรือเปล่าครับพี่ก๋วยจั๊บหมูกรอบค่ะ
ห้องเรา
ที่ไหน
ก็เลยไม่ได้ออกมาด้วย เยอะมาก
ถ้าเราไปดูไม่ครบอะคาใจ
นี่ของไอ้ของเจ้าอันนี้
ไปแล้วครับ
เราขายไม่เป็นอ่ะขายไม่เป็น ออกตัวเป็นสาม
ในตัวท่านเอง ผมไม่สามารถที่จะโกหกท่าน
ลองได้นะ
เดี๋ยว
ได้
คะพี่
ขอ
และไม่รู้จะโกหกท่าน
ลองแล้ว
ฉีดพ่นหรือยัง
ได้ยังไงเพราะว่าผมไม่ได้เอาเงินจากท่าน
เดี๋ยวขอถ่ายไว้เพื่อนดูก่อน
อ๋อใช้ดีค่ะพี่ได้กระดาษไปยังคะ
แม้แต่บาทเดียว บริการฟรีครับขอเชิญแม่ค้า
เป็นสมุนไพร ลดปวดแก้อักเสบได้
ถ้าท่านมีอาการปวดหลังปวดไหล่ปวดข้อปวดเข่าเป็นตะคริวนิ้วล็อกมือชาเท้าชาเส้นเลือดขอดหมอนรองกระดูกทับเส้น
ค่ะ หลุยกงอิ้ว สูตรเย็นไม่ต้องนวดเลยจ้ะ
วันนี้ผมมีโอกาสนำสมุนไพรคุณภาพ
ปวดคอปวดหลังปวดไหล่
ที่ผ่านการตรวจสอบจากองค์การอาหารและยากระทรวงสาธารณสุขมีเลขทะเบียนยาถูกต้องตามกฎหมาย
ลดอาการเป็นตะคริว ปวดข้อ ไซส์ใหญ่แปดสิบห้ามิลนี่สองร้อยจากราคาสามร้อยห้าสิบนะพี่
นำมาบริการท่านฟรีนะครับ ต้องขอย้ำว่าท่านไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียว
จากสามร้อยห้าสิบก็จะเหลือ
ถ้าท่านอยากหายอยากให้อาการที่มันทรมานท่านดีขึ้น
ค่ะ วันนี้เหลือสองร้อยเท่ากับสามขวดเล็กขวดเล็กนี่ขวดละร้อยเดียว
ผมอยากเชิญท่านมาพิสูจน์ด้วยตัวเองครับ คือผมมีหน้าที่
หอมนะคะ
บริการฉีดพ่นยาให้ท่านบริเวณที่เจ็บที่ปวด
ฉันลองใช้ดู
หอมอยู่ลอง
ส่วนมากคุณจะทุกข์กันเองแล้วไปท่านคาดหวังไว้อะอย่าหวังมากก็เจ็บมากเออ ไม่ต้องเจ็บตัวเจ็บใจนะพี่นะ ถ้ามาตลาดนี้แล้วที่มัน มันเริ่ม
น้ำหอมชาววังขวดน้ำหอม มีบอกสูตรเข้มข้นเพิ่มขวดน้ำหอมไม่เพิ่มราคา หอมสดชื่น
มากไหมที่พูดว่ารักที่เคยบอกไปว่าคิดถึงใคร ฉันเคยเจ็บช้ำใจง่ายไม่เคยเสียตัวเสียใจ โอ้โอ้